SMILE น่ากลัวหรือเปล่าปัญหาจากการทำ SMILE ในแง่ของการเทคนิคมันเกิดอะไรได้บ้าง ที่หมอให้ความสำคัญมากๆนะมีอยู่เพียงแค่2เรื่องเท่านั้นเรื่องแรกก็คือกำลังของเลเซอร์ที่ใช้อย่างเหมาะสมในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า lenticule ขึ้นมากำลังของเลเซอร์นั้นเนี่ยจะต้องได้จากการ titrate เป็นอย่างดีว่า ในมือของเราใน environment ในห้องผ่าตัดของเราเนี่ยใช้เลเซอร์ขนาดไหนที่ทำให้ออกมาเนื้อตัวของเลเซอร์บนตาคนไข้เนี่ยมีความเนียนละเอียดแล้วก็สร้าง lenticule ที่หมอใช้คำว่า uniform uniform คือเป็นก้อนที่ รูปร่างดั่งต้องการไม่มีความขรุขระความสำคัญอันดับ2ก็คือว่าจะต้องทำให้คีบออกมาได้ง่ายและทำให้ไม่เกิดการขาดของ lenticule ติดค้างในตาเพราะฉะนั้นถ้าเราหวนกลับมาถามว่าปัญหาของการทำ SMILE มันเกิดจากอะไรได้บ้างถ้าเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดก็คือ1 lenticule ไม่ได้รูปร่างที่ต้องการกับ2 lenticule นั้นคีบออกได้ยากซึ่งพวกนี้ในการที่จะป้องกันนั้นง่ายมากๆเลยอันแรกคือคอยดูแลเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อมสมบูรณ์เสมอรู้ค่า nomogram ของตัวเองที่สำคัญก็คือหัตถการตอนที่ทำเราจะต้องมีการ wash มีการล้าง เพื่อเวทกระจกตาไม่ให้มี debris หรืออะไรที่มากีดขวางทางเดินของเลเซอร์นั่นเองก็จะทำให้ปัญหาของการทำ SMILE นั้นลดทอนลงไปได้เป็นอย่างดีค่ะ